ตอนนี้ช่วงพักยกแรกครับ
สวย
ขวัญใจบ้านนา HERITAGE ชนบริษัทโอบอ้อมครับจุด
ให้เลยนะ
120 ดอก
ขายในราคาต้นทุน
วัดทับยายเท้าครับนครปฐม
ก็มาได้ขายต่อไปได้เลยตัวละ 200 บาท
ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ได้พักยกแรกให้
ก็เรียนเชิญนะ นานๆจะมี
FC
แบรนด์ของทีมงานของเราขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์มาสักทีหนึ่ง
ผู้ชมผู้ฟังไปทำบุญที่วัดก่อนนะครับ ตอนนี้เรา กลับมาซื้อเสื้อ
ก็ประมาณทุ่ม
ของขวัญใจบ้านนานะครับเมื่อกี้เราซื้อไปแล้วตัวหนึ่ง
40 จะเปิดขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์จะเปิด
แล้วเราก็กำลังจะกลับไปแล้วทีนี้ก็
เพลงลูกทุ่งก่อน
กลับมาซื้ออีกตัวหนึ่งครับจะได้เป็น2
สลับกัน
ตัว
ฝ่ายละ2 เพลงนะแล้วก็ สลับ ซาวจอละ2 เพลง ก็ เสร็จแล้วก็เปิดซาวกันทั้ง2
นี่ครับ
จอถึง 3 ทุ่มครึ่งก็เป็นอัน
ทางด้านขวัญใจบ้านนากำลัง
จบก็ฉายไฟเทียนให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางของทัพยายเท้า
ประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
ซึ่งเราก็มาใช้สถานที่นี้ แล้วก็ต้องขอบคุณในท่านโดยมีทรัพย์ไว้ณที่นี้อย่างสูงเลยทีเดียวที่เรียกใช้ทีมงานของเราขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์ครับในช่วงนี้ท่านก็ไปพักผ่อนหรือว่าเข้าไปด้านในไปทำบุญกับคุณยายเท้าได้เลยนะ
นี่ครับเราก็จะกลับมา
ครับแล้วก็ลืมไม่ได้เลยทีเดียว เพราะว่าขวัญใจบ้านนาทำจอเดียวคงจะไม่เป็นผลสำเร็จ
เอา ไซส์ L ครับ
อันนี้ต้อง
ไซส์ L ตัวหนึ่ง
กราบขอบคุณบริษัท HERITAGE หรือว่าคุณพุทธที่เราเรียก ชินปากก็แล้วกันนะว่า เป็นเจ้าของบริษัทเฮอริเทจก็ได้มาช่วย
200นะ
สั่งจองไว้ได้นะ
มิกหรือว่าดูแลในความเรียบร้อยหรือว่านำอุปกรณ์มาช่วยกับทีมงานของเรา แล้วก็ขอบคุณในจอขวัญใจพ่อหลวงนะ ก็เป็นแม่งานใหญ่แล้วก็
ซื้อในงาน
วิไทยภาพยนตร์
L นะเจ๊
แห่งกาญจนบุรีนะ
ไซส์ L นะ L
ก็ได้มาร่วมกันอีกหนึ่งจอแล้วอีกจอหนึ่งก็คือจอบรรเจิดแห่งสุพรรณบุรีก็ได้มาร่วมกับทีมงานของเราขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์กราบขอบคุณทั้ง4
โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ ตัวที่2ของเรา เสื้อขวัญใจบ้านนาครับตัว 200 บาท
จอเลยทีเดียว
โอเคครับเราก็จะกลับครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่รถเราว่าอีกตัวหนึ่งไว้ที่รถแล้วอันนี้ตัวที่2ตอนนี้หูอื้อหมดแล้วครับตอนนี้ มาถึงงานตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้1 ทุ่มกว่าๆแล้วครับยืนฟังไป2 ชั่วโมงหูอื้อหมดแล้วครับ ตอนนี้ ผู้ชมผู้ฟังเยอะมากนะครับรถเต็มหมดเลยครับนี่ รถติดทั้งเข้าทั้งออกเลยนะครับนี่ฟังสองฟังเลย นานทีปีหนครับปีละครั้งขอโทษครับ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้จอดอยู่ตรงนู้นนะครับเมื่อกี้เข้ามาไม่ได้ นี่ครับ นี่นะครับคือ เสื้อของเราขวัญใจบ้านนา HERITAGE ครับ ก็อยากได้อีกสีหนึ่งครับแต่ว่ามีสีเดียว เป็น สีเขียวเขียวอมดำ นี่ครับบรรยากาศเดินมา นี่ครับมอเตอร์ไซค์เรา <laughs> จอดอยู่นี่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวนึงนะครับ ไว้ใต้เบาะ อยู่นี่นะครับเราได้ถอดลองแล้ว นี่นะครับ ขวัญใจบ้านนา และตัวนี้ที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ครับ ก็ ตัวนี้ที่เราซื้อมาก่อนรอบแรกก่อนที่เราจะกลับ แล้วเราได้ไปจอดลองข้างทางมาก็โอเคใส่แล้วสวยเท่ ก็เลยไปซื้ออีกตัวหนึ่ง สองตัวเลยทีนี้โอเคครับ